สวัสดีครับ อันนี้มาอัปเดตความคืบหน้านะครับผมสำหรับการปลูกกล้วยนะครับ อ้าว แต่ว่านี่เป็นวันอาทิตย์นะครับ เป็นวันติดนะครับ แล้วเราก็มีแผนว่าเราจะปลูกกล้วยนะครับ ตอนนี้เราก็เอากล้วยมาลงแล้วนะครับผม ทั้งหมดอยู่หนึ่งต้นนะครับ หนึ่งต้น สองต้นนะครับ สามต้นตรงปุ้นนะครับ แล้วก็สี่ต้นนะครับ อันนี้เป็นหน่อนะครับเพื่อนๆ นี่นะครับผม แล้วอันต้นนี้นะครับ เปลี่ยนใจมาเอาออกสักกำนะครับ เพราะว่าลองจิ้มดูแล้วนะครับ กล้วยที่ออกมานี่บ่ได้มีเม็ดอย่างที่คาดไว้นะครับเพื่อนๆ แล้วก็ทำการตัดส่วนที่เราบ่ใจทิ้งไปนะครับ หน่อเนี่ยที่มันดูแล้วบ่แข็งแรง เราก็ตัดทิ้งไปนะครับเพื่อนๆ นะนี่ครับ แล้วก็ตกแต่งนะครับผมให้มันดูสะอาดสะอ้านตาขึ้นมาสักหน่อยนะครับ แต่ว่าเรามีเวลาน้อยเดียวนะครับ นี่เราก็ตัดนะครับ ตัดใบที่มันเหลือง ตัดใบที่มันฉีกออกไปนะครับ จะได้ลดการกินอาหารนะครับ ลดการกินน้ำตัวนะครับเพื่อนๆนะครับ แล้วก็โอ้ย อันนี้แมงอะไรอย่างนี้ โอ้ย ตัวอะไรอย่างครับเนี่ย บินไปหมดละนะผม แล้วก็มีปลูกข่านะครับ เดี๋ยวจะต้องย้ายข่าบางส่วนเอาไปลงที่ถังพลาสติกนะครับ เพื่อที่จะเอาทรายกลบนะครับ ได้เทคนิคใหม่มาว่า ถ้าเราปลูกข่าไว้ในทรายนะครับผม เราจะเอามาทำอาหารได้บ่อยๆนะครับ คือใจมอกใดก็เอามามอกอันนี่นะครับผม จะใจนักใจน้อยก็ตัดออกมานะครับ ตัดข่าออกมา ใจเฉพาะส่วนที่เราใจแล้วก็เอาไปลงดินใหม่นะครับ ต่อไปนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันต่อว่าต่อว่ามันยังเกิดขึ้นพ่องนะครับผม อ่า ตรงนี้ก็สะอาดสะอ้านนะครับผม ถ้าเทียบจากวิดีโอต่อมานะครับ ตรงนี้ก็สะอาดสะอ้านขึ้นเยอะมากเลยนะครับผม แล้วก็ย้ายกระถางนี่นะฮะ กระถางนี่ที่เป็นมะเขือเทศ เออ ขอโทษนะครับ มะเขือกรอบเนี่ยนะครับ มะเขือเจ้าพระยาเนี่ย ย้ายไปอยู่ข้างๆกับต้นกล้วยนะครับ จะได้บังแบ่งร่มเงากันนะครับเพื่อนๆ อันนี้เป็นเทคนิคที่ AiJoke คิดกับคนเดียวนะครับ <laughs> แล้วก็เพื่อที่จะให้พื้นที่ที่ขอบเนี่ยที่เรามาเรียงกันตะกอนนะครับ ที่ปลูกมะนาวในถังเนี่ย AiJoke ก็ทำการยกออกไปตรงปูนนะครับ เปลี่ยนจากมะนาวเป็นมะเขือเทศนะครับ แล้วนี่ก็เดินไปตรงนี้นะฮะ อ่า วันนี้คั่วกาแฟนะครับเพื่อนๆ แล้วก็ อ่า เอามานะครับผม ให้มันโดนลมนะครับ ให้มันได้หนักที่สุดนะครับผม อ่า แล้วเราก็แพ็คกาแฟเก็บไว้นะครับ อีกสี่วันกาแฟชุดนี้เจอกันนะครับ วันนี้เป็นกาแฟคั่วกลางนะครับเพื่อนๆ เดินมานะครับ ผักเคลเรานะฮะ แล้วก็มีตัวของนี่นะฮะ ปีนะครับ นะ เดินมา อันนี้โรสแมรี่นะครับเพื่อนๆ AiJoke ปลูกไว้นะครับ ได้สองกระถางเลยนะครับ แล้วนี่ก็คือนี่นะฮะ แล้วก็ส่วนที่เราทำความสะอาดเพิ่มเติมนะครับ ก็คือส่วนของต้นกล้วยตรงนี้นะครับเพื่อนๆ ทำความสะอาดไปเรียบร้อยแล้วนะครับ สดใสสะอาดสะอ้านนะฮะ สวนก็เริ่มมีความที่จะเป็นสวนมากขึ้นนะครับ นะ แล้วก็ตรงนี้นะครับผม มะเขือก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวต้องขอตัวนะฮะ ลงก่อนนะครับเพื่อนๆ เพราะว่ามีเสียงตามสายนะครับ แล้วก็มีเพลงลิขสิทธิ์มาด้วยนะครับ เดี๋ยวเจ้าต้องขอลงก่อนนะครับเพื่อนๆ นะ มาดูกันก็ดูกันก่อนนะครับผม อ่า สะอาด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 นะครับเพื่อนๆ นะ